สวัสดีค่ะนักเรียน กลับมาพบกับครูฝนและ เรียนรู้ไปกับครูปิ่นเพชรนะคะ วันนี้ครูฝนจะมาฝึกให้พวกเราได้เรียงประโยคกันทำให้ประโยคมีความสมบูรณ์ ประโยคที่จะมีความสมบูรณ์นั้นจะต้องประกอบไปด้วยใคร ทำอะไร ที่ไหน เมื่อนำมาเรียงเป็นประโยคแล้วประโยคนั้นก็จะมีความสมบูรณ์ชัดเจนค่ะนักเรียน สวัสดีค่ะนักเรียน ในชั่วโมงภาษาไทยวันนี้นะคะ ครูฝนจะพาพวกเราไปท่องอวกาศกัน เอ๊ะท่องอวกาศแล้วมันเกี่ยวอะไรกับวิชาภาษาไทย วันนี้นะคะ พวกเราจะได้ฝึกการแต่งประโยค โดยมี3ส่วนด้วยกัน ส่วนที่1ใคร ส่วนที่2ทำอะไร ส่วนที่3ที่ไหน เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าตัวอย่างประโยคเป็นอย่างไรบ้าง นักเรียนสังเกตที่หน้าจอนะคะ ในดวงดาวของเราจะมีดวงดาวดวงแรก ตำส้มตำปูปลาร้า ดวงดาวที่2ที่บ้านของลุงใหญ่ ดวงดาวที่3คุณยายสมหมาย ถ้าเป็นไปตามหลักแล้วของการแต่งประโยค3ส่วนใช่ไหมคะ ต้องเริ่มจากใคร ไปดูกันดีกว่านักเรียนช่วยครูฝนหน่อยว่าเราจะเริ่มประโยคแรกด้วยว่าอะไรดีใคร ถูกต้องค่ะ เราจะเลือกดาวดวงที่3ก็คือคุณยายสมหมาย คุณยายสมหมายคือใคร ต่อไปทำอะไร ติ๊กตอกติ๊กตอกได้ไหมลูก ถูกต้องจ้า ทำก็คือตำส้มตำปูปลาร้าและที่ไหนล่ะ ที่บ้านของลุงใหญ่ เพราะฉะนั้น ในการท่องอวกาศในวันนี้นะคะ เราจะได้ประโยคที่สมบูรณ์ว่า คุณยายสมหมายตำส้มตำปูปลาร้าที่บ้านของลุงใหญ่ เดี๋ยวให้นักเรียน จดตัวอย่างประโยคอันนี้ลงไปในสมุดนะคะ มาดูตัวอย่างประโยคที่2กันดีกว่าค่ะนักเรียน ดูในดาวดวงแรกนะคะ เราจะเจอประโยคที่ว่าที่ทะเลบางแสน ดาวดวงที่2ส้มจุกกับพี่แว่น ดาวดวงที่3เล่นเรือกล้วย เรามาลองเรียงให้เป็นประโยคที่สมบูรณ์กันค่ะนักเรียน ใคร ทำอะไรที่ไหน เอามาดูกันดีกว่าใคร ใช่แล้วค่ะนักเรียนใครก็คือส้มจุกกับพี่แว่นทำอะไร เล่นเรือกล้วย ที่ไหนคะ ที่ทะเลบางแสน เพราะฉะนั้นประโยคที่สมบูรณ์ในอันนี้นะคะก็คือ ส้มจุกกับพี่แว่น เล่นเรือกล้วยที่ทะเลบางแสนนะคะฟังอีกครั้งนะคะนักเรียน ส้มจุกกับพี่แว่น เล่นเรือกล้วยที่ทะเลบางแสน ให้นักเรียนจดประโยคที่สมบูรณ์ลงไปในสมุดนะคะประโยคที่3กันดีกว่าค่ะนักเรียน ดาวดวงแรกบอกว่า หมาดำตัวโต ดาวเคราะห์ดวงที่2ในสวนหลังบ้าน ดาวเคราะห์ดวงที่3แทะกระดูก เราก็เริ่มกันดีกว่านะคะว่า ประโยคที่สมบูรณ์จะต้องมีใคร ใครก็คือหมาดำตัวโตทำอะไรคะนักเรียน แทะกระดูกที่ไหนจ๊ะในสวนหลังบ้านเพราะฉะนั้นประโยคที่สมบูรณ์ก็คือหมาดำตัวโต แทะกระดูกในสวนหลังบ้านนั่นเองจ้าประโยคที่4นะคะนักเรียนจะเข้ากับสถานการณ์โควิดมากเลย ดาวเคราะห์ดวงแรกบอกว่าซื้อหน้ากากอนามัย ดาวเคราะห์ดวงที่2พี่สายป่าน ดาวเคราะห์ดวงที่3ที่โลตัสสามพราน พอจะทำได้ไหมคะ ถูกต้องค่ะเราจะเริ่มจากใครทำอะไรใครก็คือพี่สายป่านทำอะไรคะนักเรียนซื้อหน้ากากอนามัยที่ไหนคะที่โลตัสสามพรานค่ะประโยคที่สมบูรณ์ก็คือพี่สายป่านซื้อหน้ากากอนามัยที่โลตัสสามพรานค่ะประโยคที่5ประโยคสุดท้ายกันแล้วนะคะดาวเคราะห์ดวงแรกบอกว่าที่ตลาดนัดหลังการบินไทยดาวเคราะห์ดวงที่2บอกป้าสมใจและดาวเคราะห์ดวงที่3บอกว่าขายของมือสองเรียงเป็นประโยคได้ยังไงคะนักเรียนใครก็คือป้าสมใจทำอะไรคะนักเรียนขายของมือสองที่ไหนคะที่ตลาดนัดหลังการบินไทยประโยคที่สมบูรณ์ก็คือป้าสมใจขายของมือสองที่ตลาดนัดหลังการบินไทยนั่นเองค่ะ